สวัสดีครับกับสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับนกเขาใหญ่หรือมูฟวี่นะครับผมนี่ครับผม มื้อนี้สิออกล่าทีมงาน ครบวงจรมื้อนี้ อาจารย์โนอันว่าครับเนี่ย
จานโนครับ
อาจารย์โนอาจารย์แจ้น
จานเทียบกำลังงานคนนะครับ
อาจารย์เทพกำลังนำก้นมาครับผมสวัสดีครับอาจารย์แจ้นครับ
ครับผมครับผม
นี่เวลาข้างในมื้อนี้
นี่แหละนี่แหละข้างๆนี่นะครับผม
นี่นี่อาจารย์โนกำลังไล่ไล่นกมื้อนี้มีเตี้ยนกไม้ไปได้มื้อนี้
เอานกไม้ไปฝึกเนาะครับเนาะนกฝึกกำลังหลายครับ
นี่
นกไม้
อันนี้เอาเจ้าใส่เดือนไปเลยครับนี่
เจ้าใจเย็น
เจ้าขี่เดือน <laughs>
เจ้าใจเย็น
กำลังไล่ไล่เขาพะเนียดครับนกไม้เลยนี่ไม้แท้ๆเลยครับนี่ ท่านเคยขึ้นพะเนียด ขึ้นพะเนียดแล้วเราว่าขึ้นซ้อมแต่ว่าท่านเคยออกสนาม นี่ครับผม เข้าไปโลก ลีลาสุดยอดหมอนี่ เข้าไป ตื่นพะเนียดว่าเหรอ แต่ว่าเขาง่ายไว้เลยมันไล่เขาวับเลย นกไม้เลยครับนี่ไม้แท้ๆ ผมก็ได้อายุ ปีได้ขวบขวบกว่าๆแล้วมั้งนี่ แต่มาอยู่นี่นวลว่าอาจารย์โนตัวนี้
ครับ นกคัดไว้ปีกายเนี่ยครับ
คาดไปปีกายนี้ครับนี่นกป่าป่าเมืองนี่แหละ ไปลูกไปออกละ นานเข้าไป นกนิ่งขนาดครับ เคยขึ้นพะเนียดหางแตก สามสี่เสียนเดือน ครับผมเราลองติดตามมั้งครับผม
พามาคุ้ม
เดี๋ยวหาผ้าก่อน มาแล้วครับอาจารย์เทพมาแล้ว ครบเซตนี่ครับผมพร้อมเสียบซับมือนี่นี่ อาจารย์โนอาจารย์เทพเอาปากไกมามือนี่อาจารย์เทพ
โอ้ยบักเก่าเลยมีตัวเดียวเนาะ
โอ้ซื้อว่าบักเก้ามันวะ
บักเก่า
มาเก้า
มันเปลี่ยนชื่อกัน
จากแล้วเนาะว่าบักเก้าเนาะ
เก่านี่นะบักบ่หมาน
บักวุ้นสิทธิ์เจ้าวุ้นสิทธิ์เลยครับว่าบักเก้าเนาะซื้อว่า
เก่าบักเก่าบักบ่หมาน
เอาคุ้ม นี่ครับผม เจ้าขี่เดียน
เอาต้นนกไม้ไปเลยครับมึง
นกไม้ย่างเดียวมือนี่ ครบเสร็จสับ นกหลายครับอยู่ในเดอะมูฟวี่นี่ไม่ต้องห่วง
เอ้านกเสีย
โอ้ย อันไหนคุยกันกล้ากล้ากัน เสียงนั่นต้น เสียงบิ๊กต้น แม่นบ่ ตัวไหน กูอ้างติ
เอาผมเดี๋ยวบ่ไปอ้าง
เอาตัวไหนไป เอาที่ไหน พูดนกป้ามาหุ่นโอ้อากาศคือครึ้มเลยครับพี่น้อง หกโมงพอดีเลยตอนนี้ เอาเจ้าอ้างที่ไป แต่แจ้งว่าเจ้าอ้างไปครับ เฮ้ยเสียงวิกยังไงอยู่ นี่ครับ เจ้าวิกนี่มีลูกผสมเลยนี่ ฟังได้เสียงกับหัวหูสนุกแม่ นี่ครับ เสี่ยวใส่ ขึ้นผสมเบิ้งตัว ลูกผสมนะครับเราติดตามลูกผสม
เขานอนอยู่ก็จาน ตัวนี้จะเอาไปต้อติด ปูนตัวนึงนกป้าอยาก
พูน ปลาอย่างอยู่ในคอก คอกผสม
ปรุงไว้เลย
ทำไมออกเลย
เสียงมันแตกเหรอ
ปูนตัวนึง มันมีเสียงกับตัวละครู
มีแล้วเสียงมันแจ๋วไง
ว่าอยู่ผ่า มันจับมันโอ้ย
เปลี่ยนกันตัว
เอาครับผมขึ้นเรียบร้อย ขึ้นไปเสาไฟครับเรื่องอะไรขันวะ ขึ้นไปเสา นี่ครับผม อาจารย์นุขึ้น
แต่รถกูมีเนาะ
ขึ้นใช่ไปใช่ไปนี่ เข้าไปข้างในดิ
ได้ย่างไปพูดว่า
ฮะ
ได้ต้นพูด
เดี๋ยวมาใช้ไปก็ได้
ไปเนี่ย
อันที่ไม่นี่ด้านนกอันนี้ เราติดตามมาครับผม
นี่ญี่ปุ่น
มันดีโปรไฟอันดี ขนยางขนยางมาอีก
เดี๋ยวก็บินหนีหมด
ขนยางมาบิน
นี่แล้วก็ง่าย
บินแท้ขนยางมาแล้ว เอาใช่ไหมอาจารย์เจน
ธรรมดามันต้องเหียก
นี่ทีมงานจอบ
นำเลย
จอบบังนกเอาไปขึ้นท่านนะ
พนักงานจอบนี่แหละจอบ
มันไปกวดรอบกลางรอบเอวอยู่
นกยังตะตื่นเสียงว่าใส่
ตื่นแห้งตื่นมา
เอ้าบักมันสิ
มีดในมนต์สิทธิ์วันนี้
นี่หยังของมันวะ โอ้ย
โอ้อากาศก็ดีครับแต่ว่านกบ่เป็นใจเลยมีแต่นกไม่
ไปหนึ่ง
มีมนต์สิทธิ์ตัวเดียวที่เด่นวุ้นใส่อยู่ แต่แจ้งกับรุ่นนี้นะฮะ นี่ใส่อย่างที่ต้นไม้ต้น มนต์สิทธิ์เด็ดเต็นละ ง่ายสองสองค้อนเลยนี่ อากาศครึ้มบ่ครับ ครึ้มว่ากันจันจะว่า
หาไม่คือมันบ่เจียม
ครึ้มบ่ครึ้มแต่ว่ามันก็นกกันนั่นนะ
นกปลากับว่าต้นเนาะ
นกป้าก็บ่ห่าวเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งนกเขา เอื้อนเข้ามาแล้วมานอนอยู่กันนู่นนี่แหมโอ้ยพูด ไม่สาวต้อนกสันกักษาอยู่ครับ สันเต็มทางไม่สาวต้อนก นกว่า อันนี้นกไม้ ของผมกับนกไม้ ของอาจารย์แจ้นกับนกไม้
ไม่มาหา
นกไม้มาหัด นี่ อาจารย์เทพอยู่นี่พูนเสาต้นพูน เด่นอยู่ครับหมุนสิทธิ์ รอติดตามมั้งครับสิมีเฉลยบ่มื้อนี้ เอาแล้วครับพวน สิได้บ่ พูนอยู่
เออตัวนี้ละรุ่นนกก้อนนี่
จับอยู่หัวสาวหุ่น
เอามาไอ้ตัวนี้เอาได้บักเบื้อน
พูน เห็นว่านกต่อ เดี๋ยวเบิ่งนกเฉลยเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งนกกันปลานกเบิ่งนกต่อเห็นบ่ครับนกต่อเห็นอยู่ในพะเนียด
เห็นป่ะ
เห็นแล้วอยู่ในพะเนียดน่ะ แต่ว่านกป่าใส่บุ
อันนี้อยู่ทางหน้านี่นั่นติงไปติงมาอยู่นั่น
เอาไม้ซ้อใช่ไหม
ไปเอาไม่
มันคือว่าดึงเอาวะ
ตีหัวหลุดลงไปเลย
มันดึงจนคาดดึงแล้ว นั่นนี่
เด่นดีเลยนกตัว
เด่นดี
พุ่นนกตีแต่ไรอยู่ทางหุ่นเตรียมอยู่
เออ
ออดนกดีเลยดิ
นกท่าเรีย
มันหูจักว่าวะ เห็นไหมครับจับอยู่หัวกง
จักตัวรู้
จับอยู่หัวกงพะเนียดเห็นบ่
ของดีๆมีเยอะ
จานแก้นเอาตัวอะไรมาบัด
นี่นะคู่กันกับบ่นี่นะ เป็นคู่กันเด้เด้ แต่ฟังของเบิ่งมั้ย เอาอีกบ่
นิดเดียวแม่บ่หลุดโอ้ย
มันรู้จักพะเนียดบ่
ย่างไปได้ใช่หรู
มันก็บ่ เตือนมันก็บ่
มันรู้จักพะเนียด คนมาต่อหรูว่าซอยนี่
ผู้ใดก็มาเนาะ
ไว้หนึ่ง
เราติดตามครับผม พวกนั้นตัวโปอยู่ง่ายไม้ไม่อีกซอยหนึ่งครับผม ซอยนั้นนกวัวเลียน ครับง่ายมาหมายนี้ ซอยข้างๆกันครับผม เป็นไม่นี่ครับ ไปลองเมือง บนอาจารย์โนใส่บน อาจารย์โนใส่นี่อาจารย์เทพอาจารย์ไหนคุณ คือว่าครูมึงนี่ครู มันบ้านคนมึงนี่ เอาลองขึ้นเบื้อง คือว่าใช้ทางนี้ ทางนี้ตอนเป็นตำรวจเหยียบ
เงี้ยกู
นี่เส้นนี้ละเส้นนี้ละ นกเลี้ยงว่าไหวหันไหม
เนี่ยไหนวะ
ใช่ผัวเลยติ มันหยัดลันซะเนาะ
หาใหม่เลยเนาะ
อืม แทงเอียง อย่างตัวโผไฟ เดี๋ยวรอติดตามครับ คนมาเบิ่งเนาะคน มาแล้วครับมาแล้ว ปุ่นลงเครื่องสายไฟ มาแล้วมาแล้ว อยากแล้วครับ ไม่ใช่ ทีมงานกลับมาแล้ว ขอนเศร้า
โอ้ใส่อยู่ได้ละน้ำ
บ่ผ่าน
ใส่แล้วใส่แล้วใส่เบิดแล้ว
ต้มไก่กินรถเฮา
ใส่น้ำใส่เหี้ยแล้ว
มันเป็นจั่งไดคือบ่ผ่านว่ามื้อนี้อาจารย์แก่น
โอ้มันมันอากาศอึมครึมครับ
นก
เพิ่มเป็นเพิ่ม
<laughs> แดด
อากาศ
แดด
เป็นแดด
ไม่แดดเลยอ่ะ
แดดไม่เปิดเลยว่าติ
แดดไม่เปิดเลยอึมครึม
<laughs> นั่งถ่ายกินข้าวตัวบาดเฮ็ดกับข้าวกิน
ต้มไก่ครับต้มไก่
ต้มไก่พี่น้อง
ต้มอยู่กำลังต้มก็
ตั้งต้มอยู่
กำลังต้มอยู่
ใส่
ใส่สมุนไพรตันหนึ่ง
ว่าเพิ่นเนี่ยนกออกมาไหมพวกปากเนี่ย
ใส่ยางดี
บอกเพิ่นเนี่ย
นี่ครับผมทีมงาน
แต่ว่านกก็มาใหม่คือบ่ทันเห็นขันอยู่
มันจะมันจะย่างอย่างนี้เลย
นกบัวพัน
เนี่ย
เดี๋ยวรอมั้งครับผมออกขอนสองบ่
ว่า
ขอนบ่ายบ่
บ่ทันเห็นมันดีอยู่ไหม
รอติดตามครับ